เอาเลยฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมาอีกครั้งนะเกม Planet Zoo กลับมากันใน part ที่เท่าไหร่แล้วนะ <laughs> ลืมไปแล้วเล่นเองลืมเองกันด้วยกลับมากันใน part ที่ 3 กันแล้วนะครับผมนะสำหรับ part ที่แล้วนี่ที่เรา <laughs> นะครับสร้างกรงน้องหมีแดงเข้ามานะครับนี่โอ้โหน่ารักจริงๆนี่ทุกคนนะครับผมก็ได้ทำการเขาเรียกว่า นี่ครับแปะพุ่มไม้เข้าไปนะครับนี่โอ้โหเป็นไงทุกคน <laughs> แล้วเป็นรูปเป็นร่างเลยครับโอ้โหรอบที่แล้วนี่คือแบบ ยังไม่ค่อยสวยนะครับก็เลยมาเล่นนอกรอบไปนิดนึงนะครับตกแต่งนะครับเพิ่มเติมนะครับให้กับกรงน้องหมีแดงของเรานะครับโอ้โหนี่ผมก็ทำการเปลี่ยนนี้ด้วยครับทุกคนครับเปลี่ยนต้นไม้เปลี่ยนไบโอมนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเห็นไว้ทุกคนว่า <laughs> เนี่ยน้องมันมีบอกด้วยว่าต้องการป่าแบบไหนนะครับซึ่งโอ้โหที่เล่นมาทั้งหมดนี่คือไม่เคยได้ดูเลยนี่รอบนี้เราได้แบบว่าสร้างได้ถูกต้องนะครับตามอารมณ์ของน้องอุ้ยกูกดอะไรวะเนี่ยนี่ทุกคนเราก็ได้ตกแต่งนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับเพิ่มต้นไม้เข้ามานะครับนี่โอ้โหดอกไม้สีชมพูนี่แต่ตรงนี้ไม่มีใครมานั่งเลยว่ะ นี่สร้างไว้ตั้งแต่ EP แรกเลยนะ <laughs> วันนี้ผมจะมาสร้างเขาเรียกว่า สัตว์นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับผมเราจะสร้างเป็นเขาเรียกว่าสัตว์ที่แบบดุร้ายนะครับผมนี่นะครับผมเล็งไว้เป็นตัวนี้ครับทุกคนครับแป๊บนึงผมดูก่อนนี่ผมเล็งไว้เป็นตัวนี้ครับทุกคนนะครับจระเข้น้ำเค็มนี่ครับน้องอยู่แบบในภูมิภาคเอเชียด้วยนะครับนี่แบบว่าเหมาะกับบ้านเราเลยนะครับสวยเลยนี่ผมจะมาสร้างตรงนี้เลยนะครับที่ผมคิดไว้นี่ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งเราจะสร้างยังไงนั้นเดี๋ยวมารอดูใจเย็นใจเย็น <laughs> นี่ทุกคนแล้วก็ <laughs> มีลูกเพิ่มมาใหม่อีกแล้วนะครับนี่ทุกคนผมได้ตั้งชื่อน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> น้องนะครับชื่อว่านี่นะครับน้องชื่อว่าน้องเอาไปไหนละนี่น้องชื่อว่าน้องไม่เผ็ดนะครับนี่เหมาะของจองกันทั้งครอบครัวผมได้ตั้งชื่อน้องทั้ง4คนนี้ว่านะครับพ่อนะครับชื่อว่ากะเพราไก่นะครับแม่ชื่อไข่ดาวนะครับพี่คนโตชื่อว่าจานหนึ่งนะครับน้องบอกไม่เผ็ดใครเป็นคนคิดชื่อไว้นะตบปากก่อนอุ้ยครับหวังว่าจะไม่มีเพิ่มนะครับ <laughs> แค่นี้ก็เลี้ยงไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะนี่โอ้โหกินนี้อย่างอร่อยอร่อยนะครับกะเพราไก่ไข่ดาวจานหนึ่งนะครับสำหรับครอบครัวนี้นะครับแล้วก็มีน้องคนใหม่เข้ามานะครับก็กลายเป็นกะเพราไก่ไข่ดาวจานหนึ่งไม่เผ็ดเย้นี่ครับทุกคนแล้วผมก็ได้ทำการเขาเรียกว่าเพิ่มต้นไม้ครับให้มันดูแบบร่มรื่นนะครับผมของน้องเต่าก็ได้เพิ่มต้นมะพร้าวเข้าไปอีกโอเคทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาสร้างเขาเรียกว่านี่เลยนะครับ ซึ่งที่ผมคิดไว้นะครับผมจะทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลุมลงไปคล้ายๆน้องเต่านะครับซึ่งจะมีสะพานที่แบบว่ายกระดับขึ้นมาแต่เป็นทางเดินที่แบบ ล้อมรอบคอกน้องอะนั้นแบบมุดดินลงไปดูแบบว่าน้องตอนว่ายน้ำได้อีกเฮ้ยโอ้โหทุกคนเองคิดภาพไม่ออกเลยครับ ผมก็ยังคิดออกแล้วรอบนี้คิดออกแล้ว <laughs> นี่ผมทำการสร้างตรงนี้เลยนะครับนี่ครับทางจระเข้นะครับผมจะทำเรียกว่าทำเป็นทางก่อนนะครับนี่อย่างนี้เลยนี่ครับเป็นทางเดินนะครับจากนั้นเราทำการยกระดับขึ้นเลยนะครับยกระดับขึ้นมานะครับอย่างนี้เลยนะครับเป็นบันไดนี่บันไดยกระดับนี่ครับเอ้ยแต่เราจะไม่ทำสูงขึ้นนะครับเราจะทำแบบตีคอกนะครับตีคอกมาก่อน รอบก่อนเราตีคอกก่อนนะครับรอบนี้เราทำไอ้นี้ก่อน ทำสะพานก่อนครับนี่เราทำใหญ่ๆหน่อยนะครับเพราะว่าน้องจระเข้น่าจะ ต้องการพื้นที่ใหญ่นะครับนี่ครับเป็นทางตรงยาวมาเลยนะครับโอ้โหแล้วโคตรยังใหญ่ค่อยๆตีกลับมานะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับหลังนั้นเราทำการโอ้ยไม่เอาดีกว่าบือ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 ก่อนนะครับนี่ลืมติ๊กรั้ว <laughs> โอ้โหเอ้ยเมื่อกี้นี้อุตส่าห์สร้างไปเกือบเสร็จแล้วนี่เราตีรั้วครับต้องมีรั้วด้วยครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาตกไปในบ่อจระเข้โดนแดกหัวตายห่ากันอีก <laughs> นี่เดี๋ยวสวนสัตว์เราจะมีผีนะครับไม่ได้นะครับนี่ยังแปะรั้วให้เขาด้วยนะครับนี่ตีมาประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเลี้ยวโค้ง นะครับเลี้ยวโค้งมาอย่างนี้เลยยาวไปครับ มันตรงหรือเปล่าเนี่ย มันเอียงเลยตาเขน้องจะอยู่ใหญ่ขนาดไหนวันนี้เราทำให้น้องใหญ่ๆเลยดีกว่า เรา <laughs> ทำให้น้องใหญ่ๆเลยนะครับทุกคนนี่ ตีโค้งมานะครับนี่พอตีโค้งมาถึงตรงนี้ปุ๊บ นะครับเราทำการหักหัวเลี้ยวลงครับ อย่างนี้เลย เอาว่านี่ครับหลังนั้นเราจะทำการดิ่งครับดิ่งพระสุธาลงไปอีกทีหนึ่งอย่างนี้เลยนะครับเป็นแบบว่าเป็นทางให้แบบคนเดินลงไปนี่ตีครับตีเข้าไปนะครับทำไมเราลงไปดูไม่ได้นะตรงนี้น่าจะเป็นแบบว่าในอุโมงค์ที่แบบว่าดูน้องผ่านกระจกนะครับซึ่งลงไปในน้ำเอาว่านี่ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราทำการหักหัวเลี้ยวขึ้นโบ๊ะ โผล่ขึ้นมาด้านบนนะครับโอ้โหนี่กูมาโผล่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อน ออกออกออกไม่ได้นะครับเมื่อกี้นี้ยาวเกินไปหน่อยประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่น่าจะโอเคทำการหักหัวเลี้ยวขึ้นอย่างนี้เลยโผล่ขึ้นมาปุ๊บ เฮ้ยทำไมมาอยู่ตรงนี้วะต้องตีมาประมาณนี้นะครับหลังตีตรงยาวเลยโบ๊ะเข้าไปครับนี่มาโผล่ตรงนี้เลยนะครับเฮ้ยเอาว่าต่อขึ้นมาก่อนเอาแล้วไง มาดูได้แต่ขึ้นไม่ได้งั้นเราเอาทางนี้ออกไปก่อนนี่ครับขึ้นมาตรงนี้เลยเราแก้ทางนี้ใหม่นะครับจะเป็นทางที่แบบว่า เดินเข้าจากทางนี้แล้วกันเดินเข้าจากทางนี้นะครับ หลังนั้นเราก็จะทำการแก้ตรงนี้ก่อนอะไรไม่รู้เนี่ยนี่อย่างนี้เลย เฮ้ยนี่ครับเป็นทางตรงเข้ามาเชื่อมกันอีกทีหนึ่งเอาว่า นี่ทุกคนยังมันยังแบบว่ายังไม่ค่อยสวยนะทุกคนแต่รอก่อนแป๊บนึง <laughs> เกลี่ยดินก่อนครับด้านในอุโมงค์นะครับ นี่ด้านในนะครับจะเป็นแบบว่าให้คนเข้ามาดูแบบผ่านตู้กระจกนะครับว่าน้องเล่นอะไรอยู่ในน้ำอะไรเงี้ยเฮ้ยเอาว่าแค่คิดนี้คือแบบสวยแล้วนี่ตีขึ้นไปก่อน ตีขึ้นไปก่อนเดี๋ยวคนเขาจะเดินมาหัวชน <laughs> ดูดิทุกคนจะแบบลึกลับเลยครับพอเดินเข้ามาดูปุ๊บตรงนี้จะเป็นทางลงไปปุ๊บ แต่ด้านข้างนะครับเราจะติดเป็นกระจกที่สามารถมองลงไปในน้ำได้โอ้โห คิดได้ยังไงวะเนี่ยแล้วก็เดินลงมาตรงนี้นะครับจะเป็นเขาเรียกว่า ทางออกนะครับซึ่งเราทำเป็นเขาเรียกว่าอย่างนี้เลยแป๊บนึงนะนี่เราทำแบบว่าคล้ายๆทางเข้านะครับเป็นถ้ำเนี่ยครับนี่ให้มันดูลึกลับนะครับผมคนที่แบบเดินมาดูเสร็จปุ๊บเขาจะออกมาทางนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นแบบว่าภูเขานะครับกั้นให้น้องนะครับนี่ตรงนี้เราทำเป็นเนินนะครับนี่ เดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียดมันยังไม่ค่อยสวยนะทุกคนนี่ครับหลังจากนั้นนี่ข้างในนะครับ ข้างในนี้เราทำเป็นแบบพื้นยุบลงไปนะครับ อย่างนี้เลยนี่ครับขอบนี้คือจะขนานกับ ที่แบบคนดูไปเลยนะครับ อย่างนี้เลยนี่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคตีคอกให้น้องก่อนไม่รู้ว่านี่ใหญ่ <laughs> อันนี้ใหญ่พอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนี่สร้างไปก่อนนะครับแต่ว่า group size น้องผมไปดูมาเขาบอกว่าอยู่แค่1-2ตัวนะครับตีให้มันเรียบเนียนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเพิ่มแบบว่าความเป็นตะปุ่มตะป่ำให้กับพื้นเนี่ย <laughs> ใช้คำว่าเป็นตะปุ่มตะป่ำเนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะครับ น้องจะอยู่ด้านล่างเนี่ยครับนี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบ แม่น้ำนะครับลองเข้ามาดูนี้ก่อนนี่ครับ เราเอาตรงนี้รื้อออกไปเลยนะครับนี่วัดระดับก่อนนะครับ นี่คอกน้องอุ้ยพอดีเป๊ะเลยโอ้โหคนคนนี้ทำไมเขาทำได้เป๊ะขนาดนี้ครับตรงนี้จะใส่กระจกนะครับให้น้อง เพราะว่าแป๊บนึงนะใจเย็นนะทุกคน <laughs> จะไปเสร็จนะนี่ครับกระจกถึงจะมาถึงประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่กระจกสัตว์นี่พอดีเป๊ะเลยทุกคน โอ้โหนี่ทุกคนคิดภาพออกหรือยังครับนี่อย่างนี้เลยเอาว่าแล้วก็เอากระจกมาแปะตรงนี้เราจะเกลี่ยออกไปเลยนะครับเป็นคลองให้น้องนี่แล้วตรงนี้เราทำเป็นแบบเป็นคลองให้น้องเลยนะครับ นี่ทำเป็นคลองก่อน ให้น้องมาเล่นน้ำตรงนี้นะครับน้องน่าจะอยู่น้ำลึกนะครับเพราะนั้นเราต้องตีให้น้องลึกๆนิดนึงนะครับ ตีเป็น guideline ก่อนตีเป็น guideline ก่อนอันนี้นี่บ่อน้ำน้องโอ้โหคือแบบ แค่คิดก็สวยแล้วครับตรงนี้นี่คิดภาพออกหรือยังครับทุกคนนี่เดี๋ยวลองติดนี้ก่อน <laughs> ลองติดรั้วเนี่ยครับผมที่เป็นกระจกนี่ไงลองใส่เข้าไปสิ ใส่ตรงไหนได้บ้าง ใส่ตรงไหนไม่ได้เลยทำไงดีวะเนี่ยนี่กระจกแปะมาถึงตรงนี้เลย เฮ้ยนี่แปะมาถึงตรงนี้นะครับจากนั้นลองยกระดับขึ้นมานะครับ เฮ้ย โอ้โหทุกคนได้เลยนะเนี่ยนี่แล้วเรายกระดับขึ้นไปให้สุดนี้เลยแล้วกันนะครับนี่โอ้โห ทุกคนเห็นภาพหรือยังครับ <laughs> ตรงนี้เป็นน้ำที่แบบว่าโอ้โหน้องมาเล่นน้ำนะครับนี่ประมาณนี้เลยครับทุกคนครับด้านล่างนะครับนี่วันนี้จะแปะไปด้วยน้ำนะครับแล้วก็น้องอาจจะมาเล่นข้างล่างเราจะได้เห็นกันด้วยนะครับ เอาว่ามาดูด้านบนก่อนนี่โอ้โห กระจกด้านบนก็ไม่โผล่ด้วย สวยจะจัดใส่หินเข้าไปครับตรงขอบนี้นี่เราต้อง มาดูภูมิภาคน้องด้วยนะครับว่าน้องอยู่อะไรนะครับนี่น้องอยู่ไบโอมแบบนี้ทุกคนครับ โอ้โหนี่ไงหินที่น้องต้องการ โอ้โหผมเอามาแปะตรงนี้เลยกันนี่ใส่หินเข้าไปนะครับโบะคอยทุกคนไม่รู้ทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะทุกคนไม่เห็นก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ <laughs> ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันเนี่ยแม่งมืดจัดเงาตกกระทบอะไรเต็มไปหมดนี่ครับทำการแปะหินเข้าไปนะครับตรงขอบนี่เหลื่อมๆมานิดนึงนะครับเดี๋ยวน้ำทะลักเข้ามานะครับจมน้ำตายกันฮากันอีกสวนสัตว์เราต้องไม่มีคนตายนะครับ <laughs> ขี้เกียจเรียกหมอผีมาไล่นี่ไงแปะเข้าไปแปะข้างบนด้วยนะครับ เหลือซอกไม่ได้เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวน้ำทะลักนะครับเดี๋ยวน้ำทะลักเข้ามาปิดไปให้หมดแปะขอบครับใส่หมดอ่ะ นี่โอ้โหสวยเลยทุกคนเอาว่าเราลองใส่น้ำ <laughs> เราลองใส่น้ำก่อนนะครับนี่ลองใส่น้ำดูก่อน เอาชิบหายเราใส่ไม่ได้เฮ้ยใส่น้ำไม่ได้ครับทำไงดีวะเนี่ยหรือว่าผมใช้กระจกผิดวะใช้รั้วผิดครับไม่เป็นไรเนี่ยครับแปะเข้าไปใหม่เปลี่ยนรั้วให้เขาด้วยนะครับแปะโอเคสวยเลยการทำการยกระดับขึ้นไปนะครับนี่แก้ก่อนแก้ก่อนเอาใหม่ไม่เป็นไรแก้ใหม่โอเคนี่ไงทุกคนลองใส่น้ำเข้าไปดูซิว่าได้หรือเปล่ารอบนี้ เอาเราไม่ได้ด้วยโอ้ my god จบกันชีวิตมันต้องได้ดิครับ ไม่ได้ไม่ได้นะอาจจะต้องทำการนี่ลองทำอย่างนี้ดูดินี่เราลองทำอย่างนี้ดูครับ นี่ได้แล้วโอ้โห นี่ไงแล้วเราก็เอาหินมาแปะตรงนี้เอาแปะตรงขอบกระจกที่มันโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ โอ้โห กว่าจะนั่งแก้ได้โคตรนานนี่ไม่มีอะไรที่อัวทำไม่ได้ นี่ไม่รู้เขาทำกันยังไงแต่ผมฉลาดไม่พอที่จะทำเลยนี่ครับแปะหินเข้าไปปกปิด <laughs> ปกปิดครับเอ้ยนี่เนียนเลยโห ดูดิด้านในทุกคนครับ ด้านในน้ำก็จะเป็นแบบโอ้โหอย่างนี้เลยครับให้น้องเข้ามาดูเฮ้ย โอ้โหสวยเลยเราทำเป็นบ่อน้ำให้น้องได้แล้วนะครับนี่ครับด้านบนเนี่ยครับด้านบนเราจะทำเป็นเขาเรียกว่า น้องน่าจะมีต้นมะพร้าวนี่แปะเข้าไปก่อนนะครับนี่โอ้ยผมลืมสร้างรั้วให้น้องเลยนี่เราก็ทำการใส่รั้วเข้าไป นี่อย่างนี้เลยตีขอบตีขอบ เลี้ยวมาลากยาวครับผมนี่สุดขอบยาวมาเลยครับตรงนี้ นั้นตีขอบปิดอีกทีนึงนี่ครับเราลองใช้นี้ดูดีกว่านี่มันอะไรวะเนี่ยเราจะใช้รั้วนี้ครับทุกคนครับนี่ครับเป็นเขตที่แบบ ไม่ให้น้องออกไปนะครับ นี่ครับทำการตีขอบนี่ยกระดับกรงน้องขึ้นมานิดนึงนะครับ อย่างนี้เลยสวยเลยทุกคนนี่เดี๋ยวเราค่อยเอาอันนี้เข้าไปแปะ เดี๋ยวเอาหินเข้าไปแปะไม่ให้เขาออกไปอีกทีนึงนะครับ อย่างนี้เลยนี่ผมทำเป็นอย่างนี้เลยทุกคนครับ นี่ครับแปะเป็นกำแพงแปะเข้าไป อุ้ยโทษโทษโทษใส่เข้าไปครับ เรียงแถบหินเล็กหินน้อยนะครับสลับกันไปบ้างนะครับนี่ครับ อย่างนี้เลยเพราะว่าแค่นี้น้องก็หนีไปได้แล้วนี่ โอเค ใส่เป็นรั้วหินขึ้นไปนะครับนี่ โอ้โห <laughs> ดูเป็นไงบ้างครับทุกคนเฮ้ยพอได้อยู่นะเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งเอาหินอะไรทุยเอายงเอาหญ้าอะไรมาแปะตามหินเนี่ยโอ้โหแล้วยังเป็นรูอยู่เลยครับแปะรูก่อนนี่เดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งเพิ่มนะครับทุกคนมันอาจจะยังไม่สวยแต่ว่า <laughs> ตีไปก่อนครับเป็น guideline นะครับ นี่ ทำให้มันสูงๆขึ้นมานิดนึงนะครับนี่เป็นการไล่ระดับ แบบไล่ระดับ กำแพงนะครับอย่างนี้เลยสวยงาม โอ้โหนี่เลยครับนี่พอคนเขาเดินเข้ามานะครับโอ้โหแล้วเป็นสภาพเนี้ย <laughs> สภาพเนี้ย ใช้คำว่าสภาพนี้นี่เราทำการตีเนินขึ้นมาปิดอีกทีนึงนี่ตีเนินขึ้นมาก่อนนะครับ ปิดข้างหลังไว้นะครับเป็นภูเขา เพราะว่าก็เป็นภูเขาเลยครับตรงนี้นี่ตรงนี้เป็นแบบโอ้โหเป็นภูเขาได้เลยทุกคนแล้วตรงนี้สามารถทำเป็นน้ำตกได้อีกเย้เอาอีกแล้ว <laughs> คนดูน้ำตกอีกแล้วไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวค่อยสร้างนะครับนี่แต่งหินก่อนหลายคนจะบอกว่าทำไปเพื่ออะไรเนี่ยผมจะบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่เราสร้างไปก่อนนะทุกคนใจเย็นนะครับ นี่เราสร้างไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันก็สวยครับผมว่ารื้อต้นมะพร้าวทิ้งก่อนนี่ทุกคนนะครับผมจะทำการ <laughs> สั่งซื้อน้องมาก่อนเดี๋ยวเราค่อยตกแต่งเนี่ยครับอุ้ยดูตัวเมียตัวนี้โอ้โหแพร่พันธุ์โคตรเร็วนะครับ นี่เราส่งน้องมาก่อนเลย1ตัวอ้าวส่งไม่ได้อ๋อไม่มี <laughs> ไม่มีทางเข้าให้พนักงานอีก พนักงานนะครับจะเข้าทางไหนดีวะเนี่ย เอาแล้วไงนี่ครับพนักงานนะครับจะเดินเข้าทางนี้นะครับแป๊บนึงนี่พนักงานจะเดินเข้าทางนี้นะครับนี่แปะเข้าไปอุ้ยได้เลยนี่ครับพนักงานเดินเข้าทางนี้นะครับนี่เลี้ยวขึ้นมานั้นยกระดับนี่ยกระดับขึ้นมานะครับนี่ครับแล้วอย่างนั้นเลี้ยวลงมาเอาว่าอาจจะดูไม่ค่อยแบบ อาจจะดูแบบแปลกๆอยู่แต่ว่า <laughs> นี่ครับทางที่พนักงานจะเดินเข้าไปนะครับนี่โอ้โห เดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งต่อแล้วทุกคนตรงนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรียกสัตว์มาก่อนส่งมาเลยครับ2ตัวโอ้โห นี่มาแล้ว วิ่ง <laughs> วิ่งแจนมาเลยครับโอ้แล้วหัวชมพู <laughs> มาหรือยังนี่ <laughs> วิ่งแจนมาแล้วเลี้ยวไหม นี่เลี้ยวไปเส้นทางพนักงานครับ มากันแล้ว ปล่อยดีๆนะครับรีบปล่อยรีบออกนะครับก่อนจะโดนเขมือบโอ้ น้องตัวโคตรใหญ่โอ้โหน้องตัวโคตรใหญ่ครับทุกคนถ้าทุกคนโดนจระเข้วิ่งไล่อย่างงี้ทุกคนจะรู้สึกไงครับ <laughs> นี่มีแล้วผมเรียกมา2ตัวไม่ใช่หรอมันจะเรียกมา2ตัวนะเมื่อกี้นี่ไงมาแล้ว โอ้โห โอ้โหเราวิ่งแล้วครับนี่ไงน้องต้องการอะไรวะนะดูก่อน แบบน้องต้องการธรรมชาติแบบที่ดีกว่านี้นะครับผมแล้วก็น้องน่าจะนอนในน้ำเนี่ยนี่ไงน้องต้องการหญ้าสั้นโอ้ my god ลื้อก่อนนี่ครับเพิ่มหญ้าสั้นให้น้องก่อนนะครับ อุ้ยนี่ไงโอ้โหธรรมชาติเพิ่มมาเกือบ100แบบมีหญ้ายาวให้น้องด้วยนะครับปะปลายโอเคนั้นใส่ดินเข้าไปให้น้องนะครับอาจจะเป็นดินที่แบบว่าเปียกๆนิดนึงครับเพราะว่าอยู่ใกล้น้ำใส่ดินเข้าไปนะครับนี่โอเคเดี๋ยวนั้นใส่หินนะครับพื้นที่ที่เป็นหินเอาแปะเข้าไปครับ <laughs> แปะเข้าไปครับ อุ้ยดูดิโอ้โหเริ่มเขียวเริ่มเขียวขจี แต่หญ้าสั้นโคตรน้อยเลยทำไงดีวะเนี่ยน้องหายตัวไปเลยครับ <laughs> อุ้ยแล้วมีคนมาดูจริงโอ้โหนี่ยังไม่ได้เปิดให้ดูนะครับโอ้โหแล้วดูดิทุกคนไม่เห็นนะ <laughs> ดูก่อนว่าน้องต้องการพื้นที่แบบไหนนะครับนี่เอเชียครับผมโอ้โหนี่ไงต้น <laughs> มงต้นไม้เต็มไปหมดเลยครับเลือกกันไม่ถูกนี่โหนี่เลยทุกคน ต้นไม้ใหญ่เหมาะกับน้องจระเข้ซะเหลือเกินแปะเข้าไปครับให้มันดูร่มรื่นโอ้โห ต้นไม้โคตรยังใหญ่ครับอยู่กันแบบร่มรื่นนะครับสวยเลยนี่ครับทำการเพิ่มพุ่มหญ้าพุ่มอะไรให้น้องก่อนนะครับนี่อุ้ยน้องต้องการต้นมะพร้าวด้วยเว้ยเฮ้ยนี่เป็นต้นมะพร้าวเล็กๆเอาแปะไว้สักหน่อยดีกว่านี่ไงแปะเข้าไปครับมีอะไรใส่ได้ใส่เข้าไปก่อนครับ <laughs> ไม่สวยค่อยว่ากันใหม่นี่ทุกคนผมทำการบดบังนะครับนี่โดยพุ่มไม้แปะเข้าไปครับขอบ <laughs> อุ้ยเริ่มดูดีเริ่มดูดีถึงจะเป็น layer อยู่ก็ตาม <laughs> ดูเป็นช่องๆล่องๆยังไงก็ไม่รู้แปะเข้าไปครับนี่คนเขาไม่รู้นะครับเย้ยหญ้าลอยชิบหายละโอเค นี่แค่นี้ก็ไม่ลอยแล้วแต่ข้างล่างลอย อุ้ยแต่คนเขาไม่เห็นเหรอเนี่ย โอ้ไม่เห็นก็บ้าแล้วนี่ไงต้นมะพร้าวนี้โคตรสวยแปะต้นมะพร้าวเข้าไปให้ด้วยนะครับเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ กงอะไรวะเนี่ยต้นไม้ใบหญ้านี่ต้องใส่ให้หมด สวยงามมีต้นไม้อะไรให้ใส่อีกวะเนี่ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างทุกคน แต่ <laughs> มันก็ดูแบบว่าโอเคอยู่นะถึงจะดูแปลกๆหน่อยก็เถอะนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาแก้กันใน part ต่อไปสภาพนี้เลยครับแต่ด้านล่างนี้เดี๋ยวค่อยตกแต่งเพิ่ม <laughs> รู้สึกว่า ยังไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่นี่ขอบๆต้องมีเหมือนกันนะครับเป็นพุ่มหญ้าเป็นต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ตรงแม่น้ำเนี่ยโอ้โหผมว่าเรียงรายกันไปเลยดีกว่านี่เรียงรายครับเรียงรายไปเลยอุ้ยสวยเลยพอเรียงรายอ่ะโอ้โหเวลาเราเรียงรายอ่ะเราก็ต้องขึ้นเหนือเฮ้ยนี่มันเชียงรายเล่นมุกอะไรอีกแล้วนะเรือเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยเรือหินนี่ว่าใส่หินก่อนนี่นะครับใส่หินเพิ่มความเป็นธรรมชาติแปะเข้าไปอุ้ยสวยเลยนี่ครับแปะไว้ข้างๆต้นไม้ด้วยนะครับอุ้ย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างดูดิทุกคน <laughs> โอ้โหอย่างน้อยมันก็ดูได้อยู่นะเพิ่มต้นไม้นี่ผมว่าเราต้องเพิ่ม อาจจะยังดูไม่ค่อยสวยทุกคนลองเพิ่มเขาเรียกว่าความเป็นธรรมชาตินี่เพิ่มความเป็นธรรมชาติก่อนนะทุกคนนี่แปะต้นไม้เข้าไปนี่อุ้ยนี่ใหญ่เกินไม่เอาเฮ้ย เป็นรูปเป็นร่างว่ะโอ้โหพอใส่ต้นไม้เข้าไปนี้คือร่มรื่นเลยครับ โอ้โหเป็นไงนี่เดี๋ยวเราค่อยเอา พุ่มไม้เข้าไปแปะตามเขาเรียกว่า ก้อนหินเนี่ยครับนี่น้องขึ้นมาแล้ว เชยชมกับธรรมชาติ โอ้ยใครสร้างอะไรวะเนี่ย เละเทะไปหมดนอนแม่งเอาไม่ใช่น้องตัวโคตรใหญ่เลยว่ะวิน้องหิวนี่ว่าชิบหายแล้วทำไงดีวะน้องหิวนะครับเราทำนี่เราให้น้องมากินตรงนี้เลยนะครับ จะได้คนดูก็จะได้เห็นด้วยนี่แปะไว้หลายๆจุดนี่แปะของเล่นให้ด้วยนะครับอุ้ยแล้วกินจริง โอ้โหเป็นเลือดแช่แข็งว่ะอู้เราโคตร <laughs> ตัวโคตรยังใหญ่โอ้โหจระเข้น้ำเค็มนะครับนี่น้องหิวอยู่หรือเปล่าเนี่ยน้องไม่หิวแล้วนะครับแต่ว่า ของเล่นน้อยไปเนี่ยไม่เป็นไรแต่ว่าตัวนี้นี่ไซส์ เขานิดเดียวนะครับเป็นตัวเมียนี่ได้ไหมทุกคน <laughs> เราเข้ามาตกแต่งเพิ่มนะตรงนี้เดี๋ยวเราให้ใส่หินเข้าไปนะครับนี่เราได้มาเพิ่มมาอีกคอกหนึ่งแล้วนะครับไปใส่นี้ก่อนดีกว่าใส่พุ่มไม้นะครับติดก่อนติด นี่พุ่มหญ้านะครับ โอ้โหสวยเลยดูดิมียงมีหญ้าอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ยอุ้ยสวยเลยพอใส่หญ้าโอ้โหใส่หญ้าเสร็จแล้วจะใส่ปูต่อยังอีกยังไม่เลิกเล่นอีกมุกนี้นี่โอ้โหอุ้ยเริ่มเขียวขจีได้ไหมทุกคนพอได้อยู่นะ <laughs> มันจะพอได้อยู่นะครับนี่น้องต้องการลูกบอลด้วยนะครับผมแล้วก็สปริงเกอร์โอเค นี่ไงลูกบอลน่าเอาไปเล่นนะครับ นี่3อันเลยนี่สปริงเกอร์ด้วยเหรอเพิ่มความเขาเรียกว่าไอเนี่ยนี่เพิ่มความเขาเรียกว่าน่าจะเป็นความเย็นนะครับให้กับน้องนี่ฉีดน้ำนะครับฉีดน้ำให้น้องด้วยอุ้ยน้องเล่นจริง <laughs> เราเล่นนี่คืออย่างน่ารักโอ้โหหมดความเป็นจระเข้กันเลยครับเล่นลูกบอลทีเดียวน่ารักจัดนี่ครับตรงนี้ก็จะสามารถ ดูได้ตลอดแนวนะครับโอ้โห เดินมาตลอดแนวตรงนี้เลยนะครับแล้วเราก็ทำการดิ่งลงมา อย่างนี้เลยนะครับนี่มาดูแบบโอ้โห <laughs> ข้างล่างมันยังดูประหลาดประหลาดอยู่เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันนะทุกคนนี่อย่างนี้เลยครับใส่หินทางเข้าอุโมงค์ไปด้วยนี่เดินเดินระวังด้วยนะครับผมระวังหัวโขก <laughs> นี่ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาแปะเป็นรูปจระเข้นะครับเอ้ยเอาว่าเดี๋ยวข้างล่างค่อยมาตกแต่งเนี่ยครับอาจจะเป็นบ้านน้องที่แบบว่า อยู่ใต้น้ำเนี่ยครับแค่คิดนี้ก็คือสวยแล้วตัวที่3ของเราเนี่ยครับน้องจระเข้นะครับ ว่ายน้ำดุกดิกดุกดิกเลยเว้ยเฮ้ยนี่ทุกคนผมจะสร้างเขาเรียกว่าตรงนี้ด้วยครับขออนุญาตต่อเติม นะครับตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำนะครับนี่แล้วก็จะเป็นน้ำตกหยอกหยอกใส่น้ำเข้าไปก่อนนี่เพิ่มความร่มรื่นเข้าไปนะครับ เราจะใส่เขาเรียกว่าไอ้นี่เข้าไปด้วยนี่ครับโอ้โห เพื่อความร่มรื่นโอ้ อะไรวะเนี่ย อะไรมาแปะอยู่กลางน้ำคนเขาถามนี่ครับโอ้โห มันคืออะไรวะเนี่ยนี่ครับทุกคนครับเดินเข้ามานะครับคนที่เดินขึ้นทางนี้ก็จะแบบนี่มาดูด้านบนได้นะครับโอ้โห แต่อาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวค่อยมาต่อเติมที่หลังแล้วกันด้วยนี่ต้องอย่าลืมที่จะแปะไปให้เขาด้วยนะครับว่าตรงนี้คืออะไรเดี๋ยวเขาจะไม่รู้เป็นจอนะครับตามมาหลอกหลอนแปะไปก่อนนะครับอุ้ยไฟถึงเอาไม่ถึงนี่ว่าชิบหายแล้วจอดำแปะไว้ครับเอาตรงนี้ก็ไม่ถึงแล้วเนี่ยทำไงดีวะนี่เราก็มาใส่ตรงนี้ซะเลย โอ้โห เนียนกิฟเดี๋ยวตรงนี้ค่อยหาอะไรมา <laughs> บดบังนะครับนี่สร้างไปก่อนสร้างไปก่อนครับเป็นทางให้พนักงานเขาเดินเข้ามานะครับมาซ่อมเครื่องไฟฟ้าเอ๊ะตรงนี้มันดูประหลาดประหลาดพี่กลขออนุญาตใส่หินก่อนนะครับนี่แปะหินบดบังครับนี่ไงเราบดบังเลยครับเอาหินมาบดบังไว้บดบังทางที่ลอยนะครับ <laughs> ทางนี้ลอยไม่หยุดเลยนี่เราอย่าลืมนะครับต้นไม้ครับบดบังไว้นี่เป็นทางที่แบบว่าพนักงานเข้าไปได้นะครับ อย่างนี้เลย สวยโลน ตรงนี้ผมทำเป็นแบบอาจจะเป็นร้านอาหารนะครับตรงนี้อุ้ยดูเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติ โอ้โหแต่ว่าตรงนี้ <laughs> พื้นตรงนี้ยังลอยอยู่เลยเว้ยเฮ้ยทำไงดีวะเนี่ยโอ้โหต้องแปะหินอีกนี่บดบังไว้ครับ <laughs> บดบังไว้ครับเดี๋ยวมีคนเห็นนี่แต่เขาจะแซวว่าสะพานเราลอยได้นะครับอย่างนี้เลยนี่เราแก้แค่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเอาแค่ว่าคนเขาเดินมาแล้วแบบรู้สึกแบบ ไม่ รำคาญตานะครับผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะสั้นหรือจะยาวนะครับทุกคน เพราะว่าที่ถ่ายไปนี้ที่โคตรนานนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะแบบ dead air นะครับทุกคนเห็นแบบว่าในคลิปนี้คือพูดไม่หยุดนี่คือแบบตอนถ่ายจริงๆนี่คือ dead air เลยนะทุกคน <laughs> กว่าจะแก้ได้โอ้โหแล้วยิ่งไอ้กระจกนี่คือแบบเกือบชั่วโมงกว่าจะแก้ได้ใส่น้ำเนี่ยนี่แล้วตรงนี้ผมจะทำเป็นอะไรนะครับทุกคนรอติดตามนะครับ <laughs> รอดูเลยครับน่าจะสวยน่าดูนี่ครับเฮ้ยผมชอบมุมนี้มากเลยทุกคนดูเหมือนแบบว่า โอ้โหลึกลับครับเลี้ยวขวาไปนี่จะเจออะไรนะครับดูดิเป็นแบบเลี้ยวขวาไปนี้ไม่รู้ว่าจะเจออะไรนะครับ ดูดิแต่ว่าหันมานี้ไม่เจออะไรเลยนี่พอเดินเข้าประตูมานะครับโอ้โหแล้วเจอแบบ สภาพเนี้ยทุกคน โอ้โหแล้วหันขวานี่เจอน้ำตกมีใครหันขวาหรือเปล่าครับผม present น้ำตกจัดๆนะครับเจอน้องแพนด้า โอ้โห แล้วโคตรยังสวยไม่ได้อวยแต่ว่าชมตัวเองอะไรวะนี่เดินต่อมาปุ๊บเป็นอะไรไม่รู้ให้ดูเล่นๆเท่านั้นนะครับ <laughs> เดินมาตรงนี้ก็จะเป็นแบบโอ้ลึกลับเลย แบบเดินเข้าอุโมงค์ไปดูน้องอยู่หรือเปล่านี่ไงลอยคออยู่ตรงนี้เนี่ยเอาว่าทุกคนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับนี่ทุกคนนะครับผมจะสร้างอันนี้ต่อเลย <laughs> นะครับเป็นทางที่แบบว่านี่ครับเป็นสะพานขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นตีเป็นเขาเรียกว่าเป็นลานนะครับอย่างนี้เลยนี่เป็นลานประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่แล้วเราใส่เป็นร้านน้ำให้เขานะครับเอาว่าเพื่อมีคนแบบว่าเดินผ่านประตูมาเห็นคนเยอะนะครับเข้ามาดูสวนสัตว์ก่อนแล้วก็เลยมาถึงร้านนี้เลยนะครับขึ้นร้านนี้ได้ไม่เป็นไรนะครับนี่ตั้งไว้ใกล้ๆกันนี่แหละครับสวยโลนนี่แล้วก็ร้านเป็นร้านเนื้อนะครับแปะเข้าไปเฮ้ยเป็นรูปเป็นร่าง หลายคนจะสงสัยว่ามันลอยได้ไงวะ <laughs> นี่ตัวนี้เป็นตู้กดครับเป็นตู้กดแปะตู้กดไว้ก่อนนี่ครับแปะร้านขนมเข้าไปด้วยนะครับนี่เป็นร้านขนมนะครับเดี๋ยวใส่ตู้กดน้ำเข้าไปอีกแต่เขาจะบ่นว่าไม่พอนี่ตู้กดน้ำครับ สวยโลนอย่าลืมที่จะใส่หินเข้าไปนะครับแต่เขาจะหาว่าพื้นลอยได้ยังไงแปะหินเข้าไปเฮ้ยหินนี้ไม่ค่อยสวยเลยเว้ยเฮ้ยนี่เป็นหินที่แบบว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับนี่เลย แปะเข้าไปครับเพราะว่า นี่แปะขอบเดี๋ยวมีคนมาแซวนะว่าร้านค้าลอยได้นี่แปะเข้าไปอุ้ยดูดิขึ้นมาซื้อกันเต็มเลย ของจริงนี่ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนฝั่งนี้เราจะใส่เป็นเนินนะครับบดบังไว้ <laughs> เอาเนินมาบดบังไว้บดบังไม่ได้อีกทำไงดีวะเนี่ยนี่บดบังไม่ได้ไม่เป็นไรครับเอาต้นไม้แปะเข้าไป <laughs> นี่ครับเอาต้นไม้แปะเข้าไปนะครับโอ้โหเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช้หินที่แบบหลากสีนิดนึงนะครับนี่ครับลูกค้าจะได้แบบว่า มีอะไรให้ดูหลายสีนะครับฮะนี่ไง โอ้โห สภาพอะไรวะเนี่ยนี่ไม่ยากครับ ถ้ามันยังไม่สวยก็ไม่ยากแค่แปะพุ่มไม้เข้าไปเฮ้ยเริ่มดูดีเริ่มดูดี ดูอีกทีไม่ดูดีกว่าเย้เริ่มเป็นธรรมชาติทุกคนครับโอ้โห เฮ้ยทุกคนดูดีสวยนะเนี่ย โอ้โห แล้วพื้น <laughs> พื้นดินเป็นอย่างนี้แหละครับไม่เป็นไรเราปลูกต้นไม้ซะเลยต้องคิดมากนะครับปลูกดอกไม้เข้าไปซะเลยครับตรงนี้อุ้ยนี่เริ่มมาเฮ้ยผมว่าดอกนี้น่าจะสวยกว่าเว้ยเฮ้ยตรงนี้มันเป็นร่องเราก็แปะดอกไม้เข้าไปนะครับ นี่เลยอุ้ยมันยังลอยอยู่เลยนะเนี่ย ทำไงดีนี่ไงเราก็แปะหินครับนี่เริ่มดูดีขึ้นนะครับโอเคตรงนี้เราทำเป็นอะไรดีวะเนี่ยนี่เอาตีเนินขึ้นมาเลยนี่ตีปิดครับ ตีปิดครับตีปิดแล้วใส่หิน นั่นเฮ้ย สวยเลยครับผมแล้วตรงนี้แบบ <laughs> แปะป้ายได้อีกนะเนี่ยว่าเป็นแบบ ร้านค้านะครับเป็น shop เป็น store เอ๊ะตรงนี้ยังไม่ค่อยเนียนเลยเว้ยเฮ้ยนี่ครับเพิ่มความเป็นธรรมชาติเข้าไปนะครับ ใส่ยงใส่หญ้าเข้าไปนะครับแต่ก็สวยครับผมนี่แล้วเป็นรูปเป็นร่างเหรอนี่ครับแปะต้นกล้วยไว้ให้ด้วย เผื่อมีคนหิวเอามาเด็ดกินได้เลยนะครับ <laughs> นี่ทุกคนครับโซนนี้โหเป็นโซนที่แบบว่า ร้านค้านะครับเดินขึ้นไปได้เลยโอ้โหตรงนี้สามารถตกแต่งได้อีกเนี่ยผมไม่รู้ตกแต่งเป็นอะไรดี <laughs> กำลังคิดอยู่ว่าจะทำเป็นอะไรดีครับตรงนี้อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงโหเรารู้ว่ากระจกแตกชิบหายแล้วครับเรียกช่างมาก่อนเดี๋ยวน้องหลุดมาแล้วนี่ไง โอ้โหคุณช่าง ซ่อมเลยครับอุ้ยซ่อมจริง <laughs> แล้วยาฮูอะไรด้วยเมื่อกี้ เอาเราไม่ซ่อมเหรอ เอา what อะไรวะเนี่ยอ๋อนี่กลับมาแล้วกลับมาแล้ว <laughs> แล้วเหมือนถังขยะจะน้อยเกินไปอีกแล้วทุกคนครับโอ้เอ้ยทิ้งกันไม่หยุดเลยครับทำไงดีวะเนี่ยนี่มากินแล้วก็ทิ้งนะครับ แปะแม่งทุกที่นี่แหละนี่แปะไว้ข้างๆนี่ด้วยอย่าโยนผิดนะโยนโดเนทลงถังขยะอีกโอ้โหแล้วข้างล่างนี่คือแบบ ทิ้งขยะโคตรเยอะเลยโอ้โหแล้วแสบตาจัด <laughs> โอเคเราแปะถังขยะเรียบร้อยแล้วครับอุ้ยลืมแปะข้างบนนี้ด้วยเราต้องแปะข้างบนนี้ด้วยนะครับนี่ห้ามทิ้งนะครับห้ามทิ้งนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่ครับทุกคนเนี่ยแปะป้ายเข้าไปให้เขาด้วยเดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่าเป็นกัสปี้นี่ครับเป็นร้าน Energy นะครับ เครื่องดื่ม Energy ทั้งหลายเฮ้ยสวยเลยเนี่ยเราค่อยมาใส่หลังคาให้เขานะครับ ไม่กล้าใส่ตอนนี้เดี๋ยวมันกลายเป็นศาลพระภูมิเนี่ยตามมาหลอกหลอนอย่างเงี้ยศาลพระภูมิเนี่ยเริ่มสวยงามไหมเนี่ยดูดิโอ้โหผมพาไปรีวิวดิพาไปรีวิวแป๊บนึงเดินเข้ามาเจอน้ำตกนะครับตรงนี้โอ้โหมองขวามือนะครับผมเป็นห้องน้ำแล้วก็เป็น แล้วเป็นลานซื้อของนะครับต่างๆนานา โอ้โหดูดิตรงนี้อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าเดินเข้ามานะครับทางขวามือก็จะเป็นแบบโซนพนักงานนะครับแล้วก็มีน้ำตกให้ดูอีก ตามมาหลอกหลอนดูดิตรงนี้เป็นเขตที่แบบโอ้โหเราเป็นน้องเต่าครับแม่งเต็มคอกเลย <laughs> น้องเต่าแม่งเต็มคอกเลยโอ้โหตั้งชื่อให้ไม่ทันเลยครับนี่เดินมาอีกหน่อยก็จะเป็นแบบ นี่ครับ กรงหมีแดงนะครับที่โคตรสวยโอ้โหทำได้ไงวะเนี่ยนี่ตรงนี้ผมก็ทำเป็นอะไรสักอย่างนะครับ <laughs> เป็นน้องลิงเหรอนะน้องลิงนั่งกอดเข่า นี่ไงสวยงามครับผมนี่ตรงเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นแบบ โอ้โหแล้วเป็นแบบโซนร้านค้าที่แบบเดินขึ้นไปซื้อได้นะครับใครที่เดินมาแล้วซื้อข้างหน้าไม่ทันนะครับ ซื้อในนี้ต่อได้เลยก็เดินมาอีกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบทางขึ้นไปดูน้องจระเข้นะครับ โอ้เราอยู่ตรงนี้จริงด้วยเฮ้ยพี่โดนแดกกันเนี่ย โดนแดกนะครับ โอ้โหแล้วคำรามเลยด้วย น่าจะเชียงจัด <laughs> นี่เตรียมกินแล้วเนี่ย โดนแน่ โดนเอาน้องเชียงนะครับน้องเชียงนะครับอันนี้แล้วก็เป็นแบบทางเดินที่แบบว่า ดูได้ล้อมรอบเลยนะครับ แล้วก็มาผ่านอุโมงค์อีกทีนึง นี่ผ่านอุโมงค์มาแล้วก็มาดูที่ด้านล่างนะครับนี่โหเริ่มเป็นรูปเป็นร่างทุกคนครับดูดิ เฮ้ย สวยนะเนี่ยทำไปเล่นไป <laughs> ครับโอ้โหคนอะไรชมตัวเองก็เป็นนี่เขียนคำป้ายคำว่าสู่แล้วก็เวลคัมไปด้วยเนี่ยครับ โอ้โหแล้วเดินมาเริ่มเป็นธรรมชาติครับ โอ้โห นี่ผมได้ทำการแบบ ตีนี่ปิดไปด้วยนะครับตรงนี้ เริ่มสวยไหมทุกคนนี่แล้วก็ทางนี้นะครับโอ้โหดูดิเราสามารถทำเป็นอย่างอื่นได้อีกเลยนะตรงเนี้ยดูดิแบบว่าเป็นลึกลับเลยครับเดินมาปุ๊บเอ๊ะขวาสงสัยเลยว่าขวามือนี้จะเป็นอะไรนะครับ เลี้ยวก็มาดูเว้ยไม่มีอะไรเลยโอเคครับไว้ได้เพียงเท่านี้นะผมเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ